ตัดสลับไปที่กล้องหนึ่งเลยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ ค่ะทางครอบครัวนะคะก็ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีนะคะซึ่งก็พวกเราทั้งครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ เรารู้สึก เรื่องนี้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อ และครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วน หนึ่งที่ทำให้ ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็ มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะ แต่ว่าก็ รู้สึก ภูมิใจ นะคะที่ คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศนะคะจนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่า ในส่วนตัวของดิฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป นะคะแล้วก็ส่วน ของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกๆคนที่ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ